สวัสดีครับ คนที่เกิดราศีลัคนาราศีมิถุนครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ภาพรวมนะฮะถือว่าช่วงนี้ครับสังคมครับค่อนข้างที่จะดีนะครับ การที่อยู่บ้านนะอยากนอนอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหน อย่างนี้ไม่ work นะขาดซึ่งเรื่องของความสำเร็จ ขาดซึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะโชคของคุณนั้นมาจากเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาครับ การที่ไปรับแสงแดดนะไปนะเจอน้ำทะเลนะไปชมภูเขาอย่างเงี้ยนะมารับพลังธรรมชาติ ตรงจุดนี้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำณขณะนี้ครับ เตรียมตัวบางคนบอกอาจารย์ที่ผ่านมาไม่ได้ลาเลยในช่วงครึ่งปีแรกนะวันหยุดพักร้อนพักฝนไหนจะหนาวแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ได้ใช้เลยใช้ซะนะเมื่อคุณเนี่ยไปเที่ยวนะซึมซับพลังบวก พอคุณกลับมาทำงานนะฮะมันจะมีมุมของความเจริญก้าวหน้า ตรงจุดนี้อาจารย์ผู้ของการันตีอย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับ จังหวะตอนนี้เนี่ยเรื่องของเนื้องานครับนะมันจ่อเขา มันจ่อตูดคุณนะมันมีมุมที่งานเก่านะก็เยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวมีคนจะเอางานใหม่มาให้ด้วยณขณะนี้ ถ้ามองมุมของนักธุรกิจตรงจุดนี้นะครับ ถือว่าดีเพราะงานมันสุมๆเข้ามานะคึกคักณขณะนี้ แต่มันอาจจะมีข้อเสียบางประการกับคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างเขาถูกไหม ถ้าคุณนั้นต้องทำงานนะอยู่ในองค์กรบริษัทปุ๊บเนี่ยงานเก่าไม่เคลียร์เลย งานใหม่จะมาแล้วไอ้นี่เหนื่อย เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ รีบทำฟังคลิปนี้เนี่ยก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนรีบทำนะเดือนกันยาจะได้ไปโล่ง ปลอดโปร่งโล่งใจไปพักให้หายเครียด กลับมาเดี๋ยวพลังมันบวกมันมีมุมที่ดีขึ้น แต่สมมติว่าไปตามที่จันบอกต้นคลิป แต่ งานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่จะมาแล้ว เดี๋ยวมันกดดันมากกว่าเดิม ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนตั้งแต่ฟังคลิปนี้นะครับผมตามนี้ เอาเหอะรีบทำซะนะอะไรที่มันเป็นดินพอกหางหมูก่อนหน้าเคลียร์ซะนะฮะพอเคลียร์เสร็จปุ๊บไปเที่ยวเลยสบายใจดี ต้องคิดแบบนี้นะครับ ส่วนใครนะฮะที่ค้าขายช่วงนี้ค้าขายดีนะเงินทองไหลมาเทมาไหมคำตอบคือว่าเงินทองไหลมาเทมาอย่างแน่นอนครับ จากดวงแล้วเนี่ยนะชีวิตช่วงนี้จะคึกคักเงินมาเร็ว นะแต่จงซื้อความสุขให้กับตัวเอง จะเป็นการดีนึกออกไหม แต่สมมติอาจารย์ได้เงินมาเสร็จปุ๊บไม่รู้จะใช้อะไรเก็บเงินไว้ก่อนเก็บเงินไว้ก่อนไม่ work อะนะเงินมีไว้ใช้นะหรือมีเงินปุ๊บเนี่ยใครมีหนี้ก่อนหน้านะ double ไป นะอย่าไปจ่ายขั้นต่ำนะจ่ายให้มันนะทบทบทบให้มันเยอะๆเป็นการดีนี่คือสิ่งที่ต้องทำณขณะนี้ในเมื่อมันมีเงินเยอะก็ต้องใช้เยอะจ่ายหนี้จ่ายสินหรือจะจ่ายอย่างอื่นที่เป็นอะไรเงินสดนะฮะก็จ่ายไปเป็นมุมที่ดีกับตัวของคุณเองนะครับเรื่องของความรักจากดวงแล้วเนี่ยนะฮะยังมีข้อผิดพลาดได้ง่ายอยู่นะยังมีมุมที่ความคิดนั้นสวนทางกันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับใครที่นะความเป็นจริงก่อนหน้านี้ทะเลาะกันปุ๊บเนี่ย จดทะเบียนสมรสอาจารย์ ทะเลาะอยากหย่าเมียอยากหย่าผัวค่ะอาจารย์ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะช่วงนี้ก็ต้องระวังไว้เป็นพิเศษเหมือนกันนะครับส่วนใครบอกอาจารย์มันมีดาวแบบนี้อยู่ตำแหน่งนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันต้องหย่าเลยเหรอบางคนก็อาจไม่หย่าแต่อาจจะห่างเหินกันได้ไม่ค่อยมองหน้ากันไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กันนี่ก็ต้องระวังไว้มันขึ้นอยู่กับความเป็นจริงก่อนหน้านี้ว่า วิถีชีวิตของคุณก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนึกออกไหมไม่ใช่อาจารย์จะทายตรงทุกคนเพราะมันเป็น YouTube อะคุณ นะมันเป็น TikTok อะไรแบบนี้ถูกต้องไหมนะเพราะฉะนั้นในองค์ประกอบตรงจุดนี้เนี่ยต้อง นะขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านนะเป็นตัวประกอบว่าเป็นยังไงต่อไปแต่ก็ต้องระวังไว้ณขณะนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นั่นแหละอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ที่ @horomaster ส่วนใครที่อยากที่จะนะจ้างนะทีมงานนะนักพยากรณ์ไปออกอีเวนต์อะไรต่างๆนะฮะสามารถติดต่ออาจารย์ได้ที่นี่เหมือนกันนะครับ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ